สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยมหัศจรรย์จากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรแชมป์ดวลเพลงชิงทุน105สมัยที่ทำประวัติศาสตร์ให้กับรายการหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานครั้งต่อไปนะครับให้กับ FC แฟนคลับน้องได้รับทราบช่วงนี้น้องงานเข้าแบบรัวๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับน้องกีตาร์มีโพสต์คิวงานอีกหนึ่งงานนะครับพร้อมนำภาพความประทับใจของบรรยากาศในกิจกรรมแชมพูขวัญใจมหาชนคนผมสวยที่ CJ มอให้ FC แฟนคลับได้เห็นภาพนี้ด้วยนะครับน้องโพสต์ภาพความประทับใจพร้อมคิวงานต่อไปไว้แบบนี้นะครับบรรยากาศกิจกรรมแชมพูขวัญใจมหาชนคนผมสวยที่ CJ มอท่าช้างเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมามาฝากกันค่ะพี่ๆน้องๆที่โคราชน่ารักมากๆเลยพบกันอีกครั้ง 26 สิงหาคมนี้ที่บมจ.ศิลป์ 2000 อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วมาพ้อกันหลายๆเด้อจ้า #กีตาร์นิภาพรแชมพูขวัญใจมหาชน Head and Shoulder Pantene Rejoice และนี่ก็คือโพสต์ที่น้องโพสต์ไว้นะครับทั้งภาพความประทับใจและคิวงานที่จะถึงในวันที่ 26 นี้ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ก็สามารถไปชมไปส่งกำลังใจให้กับน้องได้นะครับไปกันให้เยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ